วงบนปฏิบัติ วงกลาง วงล่าง จีบคว่ำ จีบหงาย จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง จีบส่งหลัง จีบล่อแก้ว ม้วนมือ ม้วนมือ โบกมือ โบกมือ สอดจีบ ทิ้ง ม้วนขึ้น ทิ้ง ม้วนขึ้น ส่ายแขน ลงตั้ง ขึ้นหงาย ลงตั้ง ขึ้นหงาย เร็ว ลง ขึ้น ลง ขึ้น อ่ะ เตรียมตัว นักเรียนหญิงค่ะ วงบน กลางออกไปนะ เสียคะแนนนะ ครูบอกแล้วครูจำเป็นรายคนนะ วงบน วงกลาง วงล่าง จีบคว่ำ จีบหงาย จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง จีบส่งหลัง จีบล่อแก้ว ม้วนมือ ม้วนมือ สั่งอีกที ให้แก้อีกที ดูเพื่อนในกระจกได้ ม้วนมือ ม้วนมือ โบกมือ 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 เริ่มยังไงก่อน เริ่มยังไงก่อน โบกมือ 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 โบกออกไป โบกมือ อีกมือนึงไปส่งหลัง สอดจีบ เก็บเอาออกมา ทิ้ง หมุนขึ้น หมุนขึ้น ทิ้ง หมุนขึ้น ทิ้ง หมุนขึ้น ทิ้ง หมุนขึ้น ส่ายแขน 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 ลงตั้ง ขึ้นหงาย ลงตั้ง ขึ้นหงาย ลงตั้ง ขึ้นหงาย เร็ว ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น อ่ะ นักเรียนชาย เตรียม ดีๆลูกไม่เล่น วงบน วงกลาง วงล่าง จีบคว่ำ จีบหงาย จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง จีบส่งหลัง จีบล่อแก้ว ม้วนจีบ ม้วนจีบ ม้วนมือ อ่ะ ม้วนมือ ม้วนออกไปดิลูก ม้วน ม้วนมือ โบก โบกมือ โบกมือ โบกออกไป โบกซ้าย ไม่ใช่โบกขวา โบกซ้าย อีกมือนึงไปจีบส่งหลัง โบกมือ สอดจีบ เก็บจีบมาข้างหน้า ทิ้ง ม้วนขึ้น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  ส่ายแขน ส่ายแขน ลงตั้ง ขึ้นหงาย ลงตั้ง ขึ้นหงาย เร็ว ลง ขึ้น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  อย่าสลับตำแหน่งนะคะ
มองอะไรน้องเลยมอง